เรื่องราวของเด็กผู้ชายที่เกิดมาอยู่ในหอยสังข์ พญานาคมีจิตสงสารจึงเนรมิตเรือทองให้ลอยไปยังเมืองยักษ์ นางยักษ์ก็เลี้ยงดูเด็กชายจนเติบใหญ่ มอบมนต์วิเศษหาเนื้อหาปลาให้แก่ลูกรัก ท่ามกลางสายตาผู้คนมากมาย มีเพียงนางรจนาเท่านั้นที่มองเห็นรูปทองซ่อนอยู่ในรูปเงาะป่า เรื่องราวจะเป็นอย่างไรตามไปดูกันได้เลย กาลปางก่อน ณ เมืองพรหมนคร มีกษัตริย์นามว่าพระเจ้าพรหมทัตปกครองบ้านเมือง พระเจ้าพรหมทัตมีมเหสีสองพระองค์ มเหสีฝ่ายขวาชื่อนางจันเทวี มเหสีฝ่ายซ้ายชื่อนางจันทา พระเจ้าพรหมทัตนั้นโปรดมเหสีฝ่ายซ้ายมากกว่า ต่อมามเหสีทั้งสองทรงตั้งครรภ์ จึงได้เชิญโหรหลวงมาทำนายโชคชะตา โหรหลวงพอได้กำหนดชะตาลิขิตแล้ว จึงได้ทำนายว่าบุตรของนางจันเทวีนั้นเป็นชาย ส่วนบุตรนางจันทานั้นเป็นหญิง พอนางจันทาทราบก็รู้สึกเสียใจที่จะได้ธิดาแทนที่จะเป็นโอรส และเกรงว่านางจันเทวีนั้นจะได้ดีกว่าตน จึงได้คิดอุบายแล้วไปหาพระเจ้าพรหมทัต พูดใส่ร้ายนางจันเทวีจนพระเจ้าพรหมทัตนั้นหลงเชื่อ จึงได้ขับไล่นางจันเทวีออกจากพระราชวัง ส่วนนางจันเทวีนั้นก็เดินออกจากวังด้วยความโศกเศร้าเสียใจที่สวามีนั้นเชื่อคำลวงของนางจันทา ด้วยความที่นางนั้นท้องโต การเดินทางก็สุดแสนยากลำบาก มองไปที่ไหนก็เจอแต่ป่า เวลาต่อมานางจันเทวีนั้นก็เดินไปถึงชายป่านอกเมือง ก็ได้พบกับสองตายาย จึงได้ถามข่าวคราวของนางจันเทวี พอตายายทราบถึงข่าวคราวความยากลำบากของนาง ก็รู้สึกสงสารเป็นอย่างมาก จึงได้ชักชวนให้ไปพักอาศัยที่กระท่อมด้วยกัน ส่วนโอรสในครรภ์ของนางจันเทวีนั้นเห็นความยากลำบากของพระมารดา จึงแปลงกายเป็นหอยสังข์ เพื่อไม่ให้พระมารดาต้องลำบากเลี้ยงดูตน จนเมื่อครบกำหนดคลอด นางจันเทวีก็คลอดโอรสออกมาเป็นหอยสังข์ ถึงจะแปลกใจขนาดไหนนั้น นางก็ยังรักใคร่และเลี้ยงดูเหมือนลูกมนุษย์ทุกประการ อยู่มาวันหนึ่ง นางจันเทวีก็ออกจากบ้านไปช่วยตายายเก็บผักหักฟืน ส่วนลูกน้อยในหอยสังข์ก็ออกจากหอยสังข์ช่วยปัดกวาดบ้านเรือนและหุงหาอาหารไว้ให้แม่ พอทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยก็จะกลับเข้าไปอยู่ในหอยสังข์ตามเดิม จนเมื่อนางจันเทวีกลับมาก็รู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมากที่เห็นบ้านเรือนสะอาดสะอ้านและมีอาหารที่วางไว้รอนางทุกวัน นางจันเทวีก็นึกสงสัยอยากรู้อยากเห็นว่าใครเป็นคนแอบมาทำทุกอย่างไว้ให้ จึงได้คิดอุบายขึ้นมาว่าวันนี้จะทำทีออกจากบ้านไปป่าเช่นเคย แต่พอไปได้ไม่ไกลก็จะย้อนกลับมาที่บ้านเพื่อแอบมองดูว่าใครเป็นคนทำ พอถึงบ้านก็ได้พบโอรสในหอยสังข์ที่ออกมาทำงานบ้านเช่นเคย นางจันเทวีเห็นโอรสเป็นมนุษย์ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก จึงเดินเข้าไปทุบหอยสังข์และกอดโอรสด้วยความยินดี แล้วตั้งชื่อให้ว่าพระสังทอง เมื่อพระเจ้าพรหมทัตรู้ข่าวว่านางจันเทวีประสูติพระโอรสแล้ว ก็ยินดีจะรับนางจันเทวีกลับมายังเมืองพรหมนคร แต่นางจันทานั้นริษยาจึงได้เท็จทูลว่าพระโอรสเป็นหอยสังข์ พระเจ้าพรหมทัตก็หลงเชื่อเกรงจะเป็นกาลกิณีต่อบ้านเมือง จึงให้อำมาตย์และเสนาบดีจับนางจันเทวีและลูกน้อยใส่แพลอยออกไปนอกเมือง เมื่อแพลอยออกไปที่ทะเลก็เกิดพายุลูกใหญ่ทำให้แพแตก นางจันเทวีนั้นถูกคลื่นซัดลอยไปติดที่ชายหาดเมืองมัทราช พอนางฟื้นขึ้นก็เดินทางซัดเซพเนจร จนไปเจอบ้านหลังใหญ่ จึงได้เข้าไปขออยู่อาศัยที่บ้านธนัญชัยเศรษฐี และทำหน้าที่เป็นแม่ครัวหุงหาอาหาร ฝ่ายพระสังนั้นจมน้ำลงไปยังนาคพิภพ พญานาคมีจิตสงสารจึงเนรมิตเรือทอง แล้วอุ้มพระสังใส่ไว้ในเรือ เรือทองลอยไปถึงเมืองยักษ์ ซึ่งนางยักษ์พันธุรัตน์ปกครองอยู่ นางยักษ์เห็นพระสังในเรือทองก็เกิดความรักใคร่เอ็นดู จึงนำพระสังมาเลี้ยงดูในปราสาท และให้พี่เลี้ยงนางนมแปลงร่างเป็นคน เพื่อมิให้พระสังหวาดกลัว นางยักษ์พันธุรัตน์ปกติต้องออกไปหาสัตว์ป่ากินเป็นอาหาร เมื่อนางออกไปป่าก็จะไปครั้งละสามวันหรือเจ็ดวัน ทุกครั้งที่ไปก็จะสั่งพระสังว่าอย่าขึ้นไปเล่นบนปราสาทชั้นบนและในสวน พระสังนั้นก็เชื่อฟังเป็นอย่างดี แต่เมื่อเวลาผ่านไปพระสังโตขึ้นก็เกิดความสงสัยอยากรู้อยากเห็น วันหนึ่งเมื่อนางยักษ์พันธุรัตน์ออกไปป่า พระสังก็แอบไปในสวนส่วนที่ห้ามไว้ เห็นกระดูกสัตว์เป็นจำนวนมากที่นางยักษ์กินเนื้อแล้วทิ้งกระดูก พระสังเห็นเช่นนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมาก นึกรู้ว่ามารดาเลี้ยงเป็นยักษ์ก็รู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมาก เมื่อเดินต่อไปอีกก็เห็นบ่อเงินบ่อทองสวยงาม พระสังจึงเอานิ้วจุ่มลงไป นิ้วก็กลายเป็นสีทอง พระสังจึงเอาร่างชุบบ่อทอง ทั้งตัวก็กลายเป็นสีทองงดงาม แล้วพระสังก็ขึ้นไปบนปราสาทชั้นบน เห็นรูปเงาะป่า เกือกทอง และพระขรรค์ พระสังเอารูปเงาะป่ามาสวมก็กลายร่างเป็นเงาะป่า พอใส่เกือกทองก็รู้สึกว่าลอยได้ พระสังทองจึงหยิบพระขรรค์แล้วเหาะหนีออกจากเมืองยักษ์ ข้ามแม่น้ำไปยังเมืองตักศิลา และนั่งพักอยู่ที่ริมแม่น้ำ ฝ่ายนางยักษ์นั้นกลับมาไม่เจอลูก ได้ขึ้นไปที่ปราสาทชั้นบน เห็นรูปเงาะป่า เกือกทอง และพระขรรค์หายไป ก็รู้ทันทีว่าพระสังทองรู้ว่าตนเป็นยักษ์แล้วหลบหนีไป นางจึงออกตามหา ไปจนถึงฝั่งแม่น้ำ เห็นพระสังทองพักอยู่ แต่นางไม่สามารถข้ามไปได้ จึงร้องไห้อ้อนวอนขอให้พระสังกลับมากับตน ส่วนพระสังนั้นยังหวาดกลัวกับสิ่งที่เจอมา จึงไม่ยอมกลับ นางพันธุรัตน์จึงเสียใจมากจนตรอมใจตาย แต่ก่อนตายนางก็ได้สอนมนต์หาเนื้อหาปลาให้พระสังไว้จะได้ไม่อด แล้วนางก็สิ้นใจตายตรงนั้น พอพระสังเห็นแม่ยักษ์ที่เลี้ยงดูตัวเองจนเติบใหญ่ ตายต่อหน้าก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก หลังจากได้จัดเผาศพนางยักษ์แล้ว พระสังก็เดินทางไปยังเมืองพาราณสี และได้ไปอาศัยอยู่กับชาวบ้าน พระสังตอนนี้รูปร่างเป็นเงาะป่า ตัวดำ มีดอกไม้สีแดงทัดหู พวกเด็กๆเห็นรูปเงาะก็รู้สึกตลกและเล่นด้วยอย่างสนิทสนมกับพระสัง ณ เมืองพาราณสี ท้าวสามนมีธิดาเจ็ดพระองค์ งดงามปานนางฟ้า ท้าวสามนจึงคิดจะให้พระธิดาทั้งเจ็ดพระองค์ได้อภิเษกสมรส จึงมีรับสั่งให้ประกาศแก่ผู้ครองนครต่างๆ ให้ส่งโอรสมาให้พระธิดาเสี่ยงพวงมาลัยเลือก และพระสังทองในรูปเงาะป่าได้ยินข่าวก็เข้ามาด้วย พระธิดาทั้งหกพระองค์ก็ได้เสี่ยงพวงมาลัยได้เจ้าชายที่เหมาะสม แต่เมื่อถึงน้องคนสุดท้อง นางรจนาออกมาเสี่ยงพวงมาลัย บุญบันดาลให้เห็นรูปทองของพระสังแทนที่จะเป็นเงาะป่า นางจึงเสี่ยงมาลัยเลือกเงาะป่า ท้าวสามนเห็นอย่างนั้นก็โกรธแค้นและอับอายเป็นอย่างมาก จึงได้ขับไล่นางรจนาและเงาะป่าออกไปอยู่กระท่อมนอกเมือง ท้าวสามนนั้นมีความแค้นเคืองต่อเงาะป่า จึงคิดที่จะกำจัด เลยออกคำสั่งให้หกเขยและเงาะป่าไปหาเนื้อทรายมาคนละตัว ใครหามาไม่ได้จะถูกประหารชีวิตทันที เจ้าเงาะจึงได้เข้าไปในป่า ถอดรูปเงาะออกแล้วร่ายมนต์ เนื้อทรายทั้งหลายก็มายืนอยู่ที่พระสังทอง หกเขยนั้นหาเนื้อทรายทั้งวันก็ไม่ได้ จนกระทั่งมาพบพระสังทอง ซึ่งหกเขยคิดว่าเป็นเทวดา จึงได้เข้าไปขอเนื้อทรายจากพระสัง พระสังก็ให้ แต่มีข้อแม้ว่าขอตัดใบหูคนละนิดเป็นข้อแลกเปลี่ยน ซึ่งหกเขยก็ยอมรับ แล้วทั้งหมดก็นำเนื้อทรายไปให้เจ้าเมืองพาราณสี ท้าวสามนเห็นว่ายังทำร้ายเจ้าเงาะไม่ได้ ก็แค้นใจอย่างมาก จึงมีคำสั่งให้เขยทุกคนไปหาปลาไปถวาย พระสังก็ถอดรูปเงาะแล้วร่ายมนต์เรียกปลา ปลาก็มาออคับข้างอยู่ที่พระสัง ส่วนหกเขยนั้นทั้งวันก็ยังหาปลาไม่ได้ และได้พบปลามาอออยู่ที่พระสังทองก็กราบไหว้อ้อนวอนขอปลา พระสังก็ยกให้โดยขอตัดปลายจมูกหกเขยคนละนิดเป็นข้อแลกเปลี่ยน ซึ่งหกเขยก็ยอมเช่นเคย แล้วหกเขยกับเงาะป่าก็นำปลาไปถวายเจ้าเมืองพาราณสี เจ้าเมืองพาราณสีคับแค้นใจเป็นอย่างมากที่ทำอันตรายเจ้าเงาะป่าไม่ได้ จึงได้แต่คิดหาวิธีการอื่นที่จะกำจัดเจ้าเงาะป่าให้ออกจากลูกสาวตัวเอง พอพระอินทร์บนสวรรค์ทราบถึงการคิดร้ายของเจ้าเมืองพาราณสีต่อเงาะป่าจึงได้ลงมาช่วย โดยเหาะลงมาลอยอยู่หน้าพระที่นั่งของเจ้าเมืองพาราณสี และกล่าวท้าทายว่าให้เจ้าเมืองพาราณสีหาคนดีมีฝีมือเหาะขึ้นมาตีคลีกับพระอินทร์บนอากาศภายในเจ็ดวัน หากหาไม่ได้ก็จะฆ่าเจ้าเมืองพาราณสีให้สิ้น เจ้าเมืองพาราณสีก็ตกใจเป็นอย่างมาก ให้หกเขยและบรรดาเสนาอำมาตย์ช่วยกันหาผู้อาสาเหาะไปตีคลี แต่แล้วทุกคนก็จนปัญญา เจ้าเมืองพาราณสีจึงให้ป่าวประกาศออกไปว่า ผู้ใดที่สามารถเหาะไปตีคลีกับพระอินทร์บนอากาศได้ จะยกราชสมบัติให้ จนเวลาล่วงเลยไปหกวันแล้ว แต่ก็ยังไม่มีผู้ใดมาอาสา นางมณฑาเทวี พระมเหสีของเจ้าเมืองพาราณสี จึงแอบไปหานางรจนาที่กระท่อมปลายนา และขอให้นางรจนาอ้อนวอนให้เงาะป่าช่วย เงาะป่านั้นก็สงสารทั้งสองพระนางจึงได้รับปาก และในวันที่เจ็ด เงาะป่าก็ถอดรูปเป็นพระสังเข้าไปในวังพร้อมนางรจนา และใส่เกือกแก้วเหาะขึ้นไปตีคลีกับพระอินทร์จนชนะ พระอินทร์ก็กลับไปบนสวรรค์ เจ้าเมืองพาราณสีดีพระทัยเป็นอย่างมาก จึงได้กล่าวขอโทษพระสังข์และยกราชสมบัติให้ตามสัญญา แต่พระสังข์นั้นขอลาไปตามหานางจันเทวีผู้เป็นมารดาก่อน พระสังข์จึงเดินทางไปตามเมืองต่างๆ จนกระทั่งมาถึงเมืองมัทราช จึงได้เข้าไปสืบถามที่บ้านธนัญชัยเศรษฐีว่ารู้จักหญิงที่ชื่อจันเทวีหรือไม่ ธนัญชัยเศรษฐีบอกว่าไม่รู้จัก แต่ก็เชิญพระสังข์อยู่รับประทานอาหาร พระสังข์สังเกตว่าอาหารมีรสชาติปราณีต ซึ่งผู้ทำจะต้องเป็นผู้ทำอาหารถวายพระเจ้าแผ่นดิน จึงขอพบแม่ครัวและซักถามประวัติก็ทราบว่าเป็นนางจันเทวีจึงดีใจมาก และขอธนัญชัยเศรษฐีที่จะรับพระมารดากลับไป พระสังข์ก็พาพระมารดากลับไปอยู่ที่เมืองพาราณสีด้วยกัน จากนั้นพระสังข์และรจนาก็ปกครองบ้านเมืองพาราณสีจนเจริญรุ่งเรืองเป็นสุขสืบมา